โรคอ้วน คราวนี้เราจะมาดู plan กันว่าใน การปฏิบัติเชิงปฏิบัติ หนึ่งท่านที่เข้ามาปรึกษาหมอเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนัก เราจะดูแลอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยครับ หมอจะมองว่า หนึ่งคนที่เข้ามาตรวจนั้นมีโรคหรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง เพราะว่าการที่เราวางแผนลดน้ำหนักนะครับ เราเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ weight loss ในแต่ละช่วงนั้นจะได้ประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับ ทางบ้านถ้าดูนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการลดความดันที่สูง ลดน้ำตาลที่สูง ลดได้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเบาหวานประเภทที่สอง ลดไขมันที่ตับ ลดเรื่องอาการ พี ซี โอ เอส ลดเรื่องของไขมันในเลือดที่สูง ถ้าเรา achieve goal แปลว่าเราไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ weight loss ได้ เราจะพบว่าเราจะเริ่มเคลียร์ไขมันสะสมที่ตับ ลดตับอักเสบได้ ลดอาการนอนกรนได้ ลดเรื่องของอาการปวดข้อปวดเข่าจากน้ำหนักที่เกินได้ แล้วก็ป้องกันเรื่องของภาวะความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ครับ ตอนนี้เราจะพบว่าคนไทยเราเนาะ ไทยฝั่งเอเชียเราเนี่ยลดน้ำหนักจากตั้งต้นได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไป ใครที่เป็นเบาหวานในช่วงแรกๆ จะเข้าเกณฑ์ภาวะเบาหวานสงบ แปลว่าไม่ต้องใช้ยาแล้วนะครับในการคุมน้ำตาลเนาะ โดยทั่วไปแล้วต้องผ่านกระบวนการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เนาะอย่างเข้มข้นแหละ อย่างน้อย สาม เดือนเป็นต้นไปแล้วไปตรวจซ้ำอีกทีนึงพบว่า ระดับเลือดนะครับลดลงมาต่ำกว่าเกณฑ์เบาหวาน เอาตั้งแต่ประมาณ สามถึงหก เดือนเป็นต้นไปนะ เราก็จะเรียกว่าเราเข้าเกณฑ์ diabetic remission หรือว่าภาวะเบาหวานสงบนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นก็ต้องบอกว่าต้องอาศัยความพยายาม ความตั้งใจแล้วก็อาศัยเรื่องของการดูแลการทรีทเมนต์ที่เข้มข้นแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นบางคนเข้ามาหาหมอน้ำหนักตัวเยอะ อย่างเช่น บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ เนาะ มีนอนกรน มีอาการปวดเข่า มีกรดไหลย้อน มีความดัน มีน้ำตาลเริ่มขึ้น ยูริกเริ่มขึ้น อย่างเงี้ยครับ หมอก็จะมองว่าการที่เราตั้งต้น goal อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ weight loss นั้นเป็นเป้าหมายเบื้องต้นนะครับ ในการลดน้ำหนักสมมุติว่ามาที่ หนึ่งร้อย กิโล สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการลด สิบ กิโล ถูกไหมครับ เราต้องมีช่วงระยะเวลาเนาะ การลดไขมันทุกๆ หนึ่ง กิโล เราประมาณว่านะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ การที่เรา plan ที่จะลดน้ำหนัก สิบ กิโล สิบ คูณ สอง เท่ากับ ยี่สิบ อ่า นะฮะ เราก็จะมี plan ให้กับคนไข้ว่าเราจะวางแผนการดูแลติดตามเนาะ เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ สัปดาห์โดยประมาณนะครับ หมอก็จะนัดเข้ามาติดตามอาการกันเป็นประจำทุกๆเดือน อ่า